ของเราคุณวีรพัฒน์ยาตราลงพื้นที่ติดตามที่จังหวัดตากนะคะ เห็นว่าเมื่อคืนนี้มีการถกกันหนักเพื่อหาทางออกนะคะ
ครับหลังจากที่มีคำสั่งชะลอการขนย้ายกากแคดเมียมนะครับทำให้มติในที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่าจะต้องมีการปรับปรุงการขนย้ายที่จากเดิมนะครับจะต้องมีการใช้รถแบ็คโฮในการขนตอนนี้นะครับจะเปลี่ยนมาเป็นรถบรรทุกที่มีการใช้เครนในการขนย้ายนะครับและจะทำการขนอีกครั้งภายในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุในการขนย้ายช่วงเมื่อวานทำให้คณะทำงานได้มีการประชุมอย่างเร่งด่วนโดยมติหลักๆคือการร่วมหาทางออกในกรณีการขนย้ายกากแร่เข้ามายังโรงพักคอย โดยชาวบ้านหนองบัวใต้ได้สะท้อนความต้องการให้มีการปรับปรุงโรงเก็บกากแร่ให้มีประสิทธิภาพที่จากเดิมทางโรงงานจะมีการดำเนินการด้วยตัวเองถูกปรับเปลี่ยนให้มีคณะทำงานที่ 3 ในการร่วมตรวจสอบความแข็งแรงและประสิทธิภาพของการรองรับถุงบิ๊กแบ็คครับ ซึ่งทางบริษัทได้มีการทดลองขนย้ายด้วยการ ขออภัยครับด้วยรถบรรทุกติดตั้งเครนในการทดลองกับถุงบิ๊กแบ็คที่บรรจุดินให้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 ตันใกล้เคียงกับถุงกากแคดเมียมที่สุดครับ
คงยังไม่ลองจนกว่าจะที่พื้นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าการนี้ก็คือลองซ้อมด้วยของเนี่ยฮะของตัวอย่างไปแล้วเดี๋ยวรถเทียบมาก็ให้บริษัทเขาซ้อมก่อนซ้อมโดยเนี่ยฮะถุงดินที่เขาเตรียมนี่แหละถุงดินถุงทรายก็ลองอีกทีหนึ่งครับ
โดยวิธีการนี้ในที่ประชุมเห็นด้วยภาคประชาชนหรือผู้แทนจากราษฎรก็เห็นด้วยกับการที่จะใช้วิธีนี้ไหมครับ
ครับก็วันนี้ในตอนสรุปนะครับตอนระหว่างหารืออาจจะมีข้อคิดเห็นกันเยอะแต่ตอนที่สรุปก็เห็นตรงกันหมด
ส่วนโรงพักคอยที่ใช้เก็บกากแร่ชั่วคราวจะทดสอบความหนาแน่นของดินพร้อมปูผ้ายาง HDPE และแผ่นดินเหนียวสังเคราะห์ก่อนนำถุงบิ๊กแบ็กมาวางไว้แล้วปิดคลุมด้วยผ้ายางอีกหนึ่งชั้นพร้อมวางระบบระบายน้ำด้านข้างไปยังบ่อบำบัดที่สร้างไว้โดยเฉพาะ โดยคาดว่าจะใช้เวลาทดสอบในด้านต่างๆ 2-3 วันก่อนการดำเนินการขนย้ายอีกครั้งครับ ในส่วนขั้นตอนของการขนย้ายก็ต้องมีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งนะครับเนื่องจากว่าต้องมีการตรวจสอบดูว่าคณะทำงานจะสามารถทำให้เสร็จทันภายในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้หรือไม่